ฮัลโหลทักทายจาก Klausdorf Thüringen นะคะ วันนี้ จะพาทุกคนมา survey บริเวณริมแม่น้ำที่นี่นะคะ จะมีผักบุ้งให้เราเก็บนิดนึง โอเค ไปชมด้วยกันนะคะทุกคน โอเค let's go ทุกคนคะนี่ค่ะ ด้านหลังนี่เห็นไหมดงผักบุ้งป่านะทุกคน เรียกว่าผักบุ้งฝรั่งหรือว่า ผักบุ้งของญี่ปุ่นนะคะ นี่เต็มเลยทุกคนเห็นไหมโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะ ครั้งแรกที่เราจะมาเก็บด้วยกันนะคะ ทุกคน นี่คน ต้นอวบมาก โอ้ เยอะเลย เป็นป่าเลยนะ ทุกคนคะนี่อยู่ริมแม่น้ำ คน สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ที่นี่แม่น้ำซาเล่นะคะ เพื่อนคะที่นี่ก็คือแม่น้ำซาเลนะคะ อยู่ติดกับหมู่บ้านคลาสดอปแล้วก็หมู่บ้านไอชิกนะคะ แม่น้ำก็จะไหลผ่านมาช่วงระหว่างกลางของหมู่บ้านก็จะมีภูเขานะคะ รอบๆทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะ เรียกว่ารัฐทือริเงินนะคะ หรือว่าทือริเงินนั่นเองนะคะ ก็จะ เป็นสถานที่ที่มีพวกพืชผัก เป็นภูเขาเป็นแม่น้ำนะคะ เป็น Grüne Herz ของเยอรมนีนะคะ หรือเรียกภาษาเยอรมันเรียกว่า Grüne Herz Deutschlands นั่นเองนะคะ ทุกคนหัวใจสีเขียวของเยอรมันนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าอยู่นะคะแล้วอากาศก็ดีเงียบสงบมากเลยนะคะ ดูทุกคนคะที่นี่สามารถตกปลาได้ด้วยนะ ทุกคนมีปลาหลายสายพันธุ์นะคะ บริเวณนี้ก็จะมีผักบุ้งทุกคน นี่ค่ะที่มองเห็นรอบๆนี่นะคะ รอบๆนี้มีเขาเรียกว่าผักบุ้งฝรั่งหรือผักบุ้งของ ญี่ปุ่นนะคะ ขึ้นเต็มริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีบริเวณป่านี้นะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเก็บนะคะ ตรงนู้นน้องๆก็กำลังเก็บอยู่นะคะ แล้วก็จะมี ใบตำแยนะทุกคนนี่ด้านล่างเห็นไหม นี่นะคะ ทุกคนตำแยฝรั่ง นี่เยอะเลยหรือเรียกว่า Brennnessel นะคะ เต็มเลยอันนี้ ก็จะเหมือนกับผักโขมของที่นี่นะคะ สามารถลวกจิ้มน้ำพริก หรือเอาไปทำแกงอ่อมได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะเขาก็จะ ตอดมือเรานะทุกคนต้องระวังนะนี่จะเก็บให้ดูนะ อุ๊ยอุ๊ย โดนไปแล้วมีผักบุ้งขึ้นเยอะเลยนะ
เสียงดัง
น้องที่กำลังเก็บก็คือน้องที่ทำช่องใหม่นะคะ แนะนำช่องหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องสาวสุรินทร์ Life in Germany ด้วยนะคะ
ทุกคนนี่นะคะ เราจะลองเก็บไปนิดหน่อย ลองไปประกอบอาหารให้คุณลุงทานดูว่าจะดีไหมหรือว่าจะปลอดภัยไหมนะคะ ทุกคน อันนี้แก่มาก นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้มาเก็บครั้งแรกไหม เคยกินยัง อ๋อทำนั่นอยู่ นี่นะทุกคน ลักษณะของผักบุ้งฝรั่งจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ก่อนรับประทานเราจะเอาใบออกให้หมดนะคะ ทุกคนใบนี่คือมีพิษนะคะ เขาจะมีพิษสะสมอย่าทานเยอะเกินไปนะคะ ทุกคนสามารถทำ อาหารได้นะคะ เช่นแกงเทโพหรืออะไรนะคะ แบบ ที่ดูในช่องต่างๆที่เขา เชี่ยวชาญนะคะเขาจะแนะนำไว้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ห้ามกินใบของเขาทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ กินได้เฉพาะลำต้นนี้นะคะ ทุกคนเอาไปทำ แกงส้มหรืออะไรนี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บต่อบริเวณนู้นกันนะคะริมแม่น้ำนะ คน อยู่ฝั่งนู้นเลย เยอะมากทุกคนเยอะมาก ทุกคนเยอะมากเลยค่ะเห็นไหม แต่คนที่นี่นะคะเขาจะบอกว่าเป็นวัชพืชนะทุกคนเพราะที่นี่ไม่มีใครกินนะคะเพื่อนของคุณลุงบอกว่าเป็นวัชพืชเขาก็จะ มาตัดทิ้งนะคะเพราะเขาจะขึ้นง่ายแล้วก็โตไวมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเอาใบออกให้เรียบร้อย เราจะไปเก็บฝั่งนู้นนิดนึงนี่ค่ะ ทุกคน สวยมากเลย ทุกคน สวยมากนี่นะคะ จะเรียกว่าเป็น เหมือนหน่อไม้ฝรั่งก็ได้นะทุกคน เคยดูในคลิปนะคะเขาสามารถทานสดด้วยนะคะรสชาติเขาจะเปรี้ยวๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมนิดนึงตรงนี้นะ เราปอกเปลือกเขาออกนะคะทุกคน ปอกเปลือกออกก่อนเนาะ เราจะชิมกันสดๆเลยนะทุกคนเพราะที่นี่ไม่มีสารเคมีนะคะ แต่คนที่นี่เขาไม่ทานนะก็จะมีแต่ คนที่ เอเชียนะคะเราก็เอามาดัดแปลงนะทุกคนเดี๋ยวมาชิมด้วยกัน ทุกคน เปรี้ยวเปรี้ยวมาก ทุกคนเปรี้ยวและกรอบ เดี๋ยวเราไปคิดค้นเมนูแซ่บกันนะคะเนี่ย รสชาติ เปรี้ยวและกรอบแต่ทานเยอะจะเป็นยาระบายอย่างดีเลยนะเนี่ยทุกคน ทานเยอะอาจจะคลื่นไส้ได้เพราะฉะนั้นเราก็ นี่ค่ะเอามาเก็บนิดนึงเพื่อไปทดลองก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำให้คุณลุง ชิมดูเผื่อคุณลุงจะติดใจนะทุกคนโอเคนะ ได้เยอะเลยเดี๋ยวไปตรงริมแม่น้ำกันนะทุกคนไปตามไปค่ะ ตามไปเลยตามไปเลยตามสาวสุรินทร์ไป <laughs> ทุกคนนู่น ตามสาวสุรินทร์ไปนะเรามาด้วยกันวันนี้เราก็ แยกกันทำคลิปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามช่องของน้องด้วยนะคะเพิ่งทำใหม่เนาะ ก็มีทั้งสาระทั้งอะไรให้ดูนี่ทุกคนตรงนี้ผักชีล้อม ทุกคนผักชีล้อม นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่คือผักชีล้อมนะทุกคนนี่ค่ะอุ้ยมีใบนี้ด้วย มันจะขึ้นปนกันนะคะต้องระวังนะนี่คือใบ Brennnessel นะทุกคน มีประโยชน์เยอะมากนะคะ สามารถเด็ดสดๆแล้วก็ไปทำชาดื่ม ล้างไตนะคะ ทุกคนช่วยล้างไตนะฟอกเลือดด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยเล็บของเรานี่แข็งแรงนะคะตัวนี้ดีมากเลยนะ Brennnessel เนี่ยหรือผักขมเนี่ยหรือตำแยฝรั่งนี่นะคะ เนี่ยค่ะที่นี่ธรรมชาติเยอะมากเลย ทุกคนผักชีล้อมเห็นไหม ที่จะเก็บให้ดูตรงนี้มีนิดนึงนะทุกคน มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้า ทุกคนผักชีล้อมอยู่มุมนี้เด้อนี่เห็นไหม เราต้องเลือกเก็บยอดที่มันขึ้นตรงกลางนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม ผักชีล้อม โอ้ มีเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาไปริมน้ำตรงนู้นนะโอเคนะ น้องเป็นไงคะ
เต็มตะกร้าจ้ะ
ทุกคนนี่
พอแล้ว
เราจะเอาไปทดลองดูนะคะว่าเอ๊ะชิมดูแล้วนะรสชาติก็จะ
ทดลองดู เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเดี๋ยวเราจะลองไปคิดค้นเมนูอะไรกันดูเนาะเดี๋ยวจะไปดูมุมนั้นนิดนึง
จ้ะ
โอเค ฮัลโหล สดชื่น fresh <laughs> ทุกคน มาสูดอากาศเย็นๆด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่เรามีเป้มาเห็นไหม เรามีเป้มาเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปในเป้นะคะ นี่มีเสื้อกันหนาวมาด้วยแต่ไม่ได้ใส่เดี๋ยวเอาของใส่เป้ก่อนนะ เราจะเอาเสื้อกันหนาวออกมาก่อนนะแล้วก็จะอันนี้ใส่ไปในเป้เลยเพราะไม่ได้เอาถุงอะไรมานะทุกคน เห็นไหม อากาศสบายนะคะไม่ร้อนเลยทุกคน ลมพัดเย็นสบายวันนี้อากาศดีนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้จะมีฝนนะแล้วก็เลย น้องฤดีก็เลยชวน ออกมาก่อนนะคะทุกคน โอเค โซ มาทุกคนริมน้ำตรงนี้สวยงาม ทุกคนนี่คือกอ ผักบุ้งฝรั่งหรือผักบุ้งญี่ปุ่นนะกอใหญ่มากขึ้นกอเดียวตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นตำแยฝรั่งทุกคนเป็นป่าเลยเดี๋ยวจะพาเก็บนิดนึงนะเดี๋ยวจะไปทำอ่อม มา ให้เพื่อนๆได้ชิมด้วยกันนะนี่นะคะโอเคมาเก็บด้วยกันเลย โอ้ ทุกคนโอ้ กลูดอุ้ย โอ้อวบมาก นี่ค่ะทุกคน ต้นสวยงามนะคะเห็นไหมแต่ต้องเอาใบออกนะอย่าลืมนะคะทุกคน ที่นี่จะเป็นวัชพืชนะคะแต่ว่าคนไทยก็จะเอาไปนำไปทำเป็นอาหารนะ โอเค เก็บให้ดูนิดเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าเก็บไปเยอะเดี๋ยวเขาจะเป็นการทำลายธรรมชาติเนาะ โอเคเก็บแค่นี้พอปล่อยให้เขาขึ้นตรงนี้สวยงามนะคะนี่โอเค นี่ค่ะ ทุกคนเป็นลักษณะอย่างนี้นะเห็นไหมต้นเขาจะเป็นกอขึ้นมาริมน้ำเลยนะแล้วก็เอาใบออกนะทุกคน เราจะใช้เฉพาะลำของเขานะเห็นไหม ธรรมชาติเยอะมากผักที่นี่ก็ เป็นสมุนไพรเยอะแต่ต้องดูให้ดีๆนะคะต้องเรียนรู้นะทุกคน เรียนรู้ไปว่าอะไรมีประโยชน์อะไรมีพวก สารเคมีตกค้างนะแล้วก็ ต้องระวังนะคะทุกอย่างมี ข้อดีและข้อเสียนะในการที่เราจะนำมารับประทานนะคะทุกคนเพราะคนที่นี่เขาไม่ทานกันนะคะเขาไม่รู้ด้วยว่า เป็นอะไรที่กินได้นะคะเขาบอกเป็นวัชพืชนะทุกคน เพื่อนที่นี่บอกว่าเป็นวัชพืชเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> พี่น้องป้องปลายนี่จ้ะแนะนำเมนูมาหน่อยด้วยจ้ะเด้อคนไหนมีเมนูแซ่บๆแนะนำมาหน่อยจ้าในฐานะที่มือใหม่เลยจ้ะมือใหม่ยังไม่เคยกินมาก่อนจ้า นี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเอาที่ออก นะเอาใบออกนะจ๊ะ ไปกินแค่ลำต้นเขานะเพราะว่าเขามีสารพิษนะทุกคนในใบเขา ใส่กระเป๋าเลยทุกคน ไม่ได้มีถุงมาด้วยจ้ะทุกคน โอ้ที่เราจะเก็บไปเป็นในเซเราจะต้องเอาถุงนี้จับนะทุกคน ทุกคนด้านล่างเป็นในเซไปเก็บด้วยกันเลยจ้ะ เห็นไหม ปุ๊บทุกคนนี่ ตำแยฝรั่งนะทุกคนหรือว่าเป็นเนเซลนะนี่ เขาจะตอดเรานะเราใส่ถุงอันนี้กันก่อนนะทุกคนเพราะว่า ตอดเราจะแสบๆคันๆนะคะแต่ว่ามีประโยชน์ เราจะเก็บไปทำชาด้วยนะทุกคนเอาแต่ยอดๆนะคะ โอเคมาเก็บด้วยกันเลยนะทุกคน ทุกคนเราจะใช้ถุงจับที่เอาไปนิดหน่อยนะคะทุกคนไม่เยอะ เก็บแล้วเราจะวางไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ย พิษเยอะมากเลยนะเนี่ยตอดแล้วคันๆแสบๆนะพี่น้องจ๋า นะคะ แสบๆคันๆเลยนะจ๊ะ โอ้จะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะว่าที่นี่มันเยอะจริงๆปุ๊บ นี่ค่ะงามมากเลยขึ้นริมน้ำทุกคน โอ้พี่น้องเอ้ยดู มีประโยชน์มากเลยนะเนี่ย วันหลังต้องเอาถุงมือมานะทุกคน วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวนะ อ๋อนี่ชัดๆเลย อู้ นี่ทุกคนเราใช้ถุงพลาสติกเพราะว่าไม่ได้ถุงมือมานะทุกคน นี่เห็นไหม ถ้ายอดอ่อนๆแบบนี้ โซ่ นี่ทุกคนคะเห็นไหม จะเก็บไป1 กรัมนะคะสำหรับไปทำชาแล้วก็ อาจจะไปทำอ่อมด้วยนิดนึงทุกคนนี่ อ่อม ใช้ผักรวมมิตรนะคะเป็นผักจากป่าธรรมชาติของที่ทือเรงนี่โอเคนะคะทุกคน ใส่กระเป๋าไป ข้างล่าง ทุกคนใส่ถุงเรียบร้อย พิษร้ายแรงนะทุกคนอุ้ย ทุกคนพิษร้ายแรง มันตอดมือเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> โอเคนี่ทุกคน เราจะเอาไปทำชานะคะ เป็นเนสเซอร์เทนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันดื่มใน วันนี้ตอนเย็นทุกคนนี่ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอลาไปด้วยบรรยากาศอันสวยงามของแม่น้ำแห่งนี้นะคะ ที่นี่เย็นสดชื่นมากเลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดฝาก ช่องใหม่ของน้องสาวสุรินทร์ Life in Germany ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน bye bye พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ โอเค bye bye ciao ciao ชื่อ